สวัสดีครับปาดามนางบัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณ
ไม่ทำไมมีแต่สีเขียวไม่มีสีชมพูบ้างเลยอ่ะ
อยู่บ้านครับ หิวขนม
หยุดเชียว
แม่บ้านนะครับจะทำบัวลอยไข่หวานให้ทานกัน เราไปพากันดูครับทำกันทั้งครอบครัวครับมาฮะไปดูกัน นะครับ เด็กๆครับลงมือปั้นแป้งกันเองนะครับ โดยการควบคุมของต้นวาดลายเงิน นะครับ นะ ทำอยู่ที่บ้านครับเป็น นะ สิ่งที่ฝึกให้เด็กได้มีทักษะ
การปั้น
นะครับ ในการปั้นด้วยนะครับอันนี้คนเล็กครับ น้องอันดา อันนี้คนโตครับน้องฮาซัน
นี่สีทูโทน
นะครับ เป็นบัวลอยหลายสีด้วยนะครับ มีสีขาว นะครับสีเขียวแล้วก็สีชมพูสีชมพูนี่ผสมอะไรครับคุณต้นว่านครับ
เฮลบูลอยเฮลบูบอยเฮลบูลอยเออ
เฮลบูบอยนะครับสีเขียวครับสีเขียว
เฮลบูบอย
เฮลบูบอยน้ำเขียวกับเฮลบูบอยน้ำแดงนะครับ
สีขาว แป้
สีขาวแป้งอ๋อครับผม
งแป้ง เออนะได้เก่งเนาะ
ก็จะมีหัวกะทินะคะ หัวกะทิของเราใช้ตุ๋นเอานะคะ
อ่าหัวกะทิ
ไม่ตั้งเตาโดยตรงนะคะ อุ้ยจมไปเลย
บายตายแล้ว
ไม่เป็นไร
หลังจากปั้นเสร็จนะครับก็มาใส่น้ำร้อนนะครับเป็นการลวกให้สุกนะครับลวกบัวลอยที่ปั้นแล้วให้สุก พอสุกแล้วก็จะตักขึ้นพัก นะครับ หลังจากนั้น ก็จะทิ้งเอาไว้ให้หมาดๆสักครู่หนึ่ง
แล้วนะคะ สีสวย
นะครับ
ใช่ตกแต่งหน้า
แป้งเริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวจะตักขึ้นมาพักเอาไว้นะครับ
นี้
ครับส่วนทางด้านนี้ก็เป็นหม้อน้ำเชื่อมที่เชื่อมเอาไว้แล้วนะครับ
ก็ทำเหมือนน้องดิ
ก็มีความเข้มข้นแล้วก็หวานพอประมาณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาทำไข่เต้า
นะ ครับพอแป้งสุกนะครับพอแป้งสุกแป้งก็จะลอยขึ้นมา
นี่ไข่ทำ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะตักเอาขึ้นมาพักไว้
นี่
นะครับ
ท่านผู้ชม
พอหลังจากที่แป้งสุกก็จะตักขึ้นมาพักใส่ถ้วย นะครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งจะอ้วน
จะทำเป็น
หนึ่งนะคะ หนึ่งกระบวยเต็มๆ อันนี้หนึ่งกระบวยน้ำเชื่อมเราจะค่อนข้างหวาน
มาดูปลาไหลไฟฟ้า
แล้วก็ตักน้ำเชื่อม
มาดูสิ
กะทิเราจะเป็นกะทิหวานนะคะ
แล้วก็ตักกะทินะครับ
ปลา ไหลไฟฟ้า
มาผสมกันนะครับ
แต่
หลังจากที่ตักสามอย่างมาผสมกันแล้วก็จะได้บัวลอยหนึ่งถ้วยแล้วครับ
ขอกินด้วย
ไหนขอดูอีกนิดนะครับบัวลอยครับ
บัวลอย
ถ้าเราอยากได้ไข่หวาน เราก็
ต้องใส่ไข่
ต้มไข่หวานนะครับ ครับตอนนี้เป็นการใส่ไข่หวานลงไปในน้ำเชื่อมนะครับจะทำเป็นบัวลอยไข่หวานแล้วครับ
โอเคแตก
ครับหลังจากที่ไข่สุกนะครับที่ต้มในน้ำเชื่อมสุกก็จะตักขึ้นมา ใส่ถ้วยบัวลอยนะครับ อ๋อ นะ
ให้แบบเนี้ย
แล้วก็ตบด้วยน้ำกะทิราด เป็นอันเสร็จสิ้นครับ บัวลอยไข่หวานครับ มาครับมากินด้วยกัน